สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง KAO VLOG กันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงอุทยานหินช้างสีเรียบร้อย ยังมีห้องน้ำสองห้องน้ำ
นี่ถ้าเดิมมีมีที่ให้กางเต็นท์ได้เขาก็จะให้เรากางเต็นท์ได้แถวนั้นเนี่ย
แต่ตอนนี้ยังช่วงโควิดอยู่
อ่าเขาไม่ให้มา นี่เราจะเดินเราไปตรงนี้ก่อนไหม
อืม
แล้วก็
อ๋อหอสูง
ใช่เป็นจุดเช็คอินจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ไปทางนี้ อันนี้เป็นสถานีที่หนึ่ง
อืม สถานีที่หนึ่ง
อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งอันสถานีที่สองเราจะไปดูต้นอะไรเนี่ย สิงโต
ง่ายๆเราจะเดินตามนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม มีร่องรอยประวัติศาสตร์ด้วย จุดที่ห้า แล้วก็วกกลับ
หายใจไม่ออก นี่ อันนี้คือผา
ตอนนี้เราอยู่ผาหมื่น
หมื่นแปลว่าอะไร
เป็นแบบ อืมผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันหมายถึงอะไร
ฟ้าดูด้วยนะ หมื่นแปลภาษาอีสานแปลว่าลื่น มื่นตุลุย
อันนี้เราอยู่ผาหมื่น ช้างไม่น่าจะเป็นสีแถวนี้นะ
เฮ้ยอากาศดีไหม
ดี
โอเคไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่วิวภูเขา อ่าอันนี้ค่อนข้างไกลดูน้ำ น้ำลึก นี่ก็จะแยกฝั่ง ค่อนข้างที่จะไกล เรามาจากฝั่งโน้นข้ามมาจากตรงโน้น อันนี้ก็จะเป็นเหว ลึกเลย ที่นั่นได้ไง
เราต้องลงไปข้างล่าง
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่จุดนี้แล้ว
เก็บไหม
ชั้นหนึ่งนะทุกคน
พี่ก้าวหวาดเสียว
เดี๋ยว
น้องกลัว
จะไปพิชิตความสูงกัน
ยอดกิ่งไม้แล้วอ่ะเลยอ่ะ
จะไปที่ยอด
เกลียวอย่าปล่อยมือ
ทุกคนจุดนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
ตรงไหน
ใครที่ไม่ชอบความสูงอย่างผมก็ ขึ้นมาจุดสูงสุดก็ระวังกันด้วย
กินอะไรไม่ไม่ไปกินข้างล่างมันกินอะไรตรงนี้ แม่ยืนไม่ได้เลย
จะลงไปแล้ว มันจะลงไปแล้ว
โอ้เกียวสวยไหม โอ้สวยอ่ะ โอ้เกียวดู มาเกียวมาเดินฝั่งนี้ถ้าเกียวกลัวเกียวมาฝั่งนี้ เป็นหน้าผาเลยอ่ะป้า ชั่ว ทำไมไม่เคยรู้ที่เที่ยวใกล้บ้านมัน
เฮ้ยแม่อันนี้จะเหมือนหน้าคน
อือฮึ
เนี่ยจะเหมือนหัวคน
ไหน ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย เห็นไหมตรงใบตรงนั้นก็เป็นตา
อืม
เออใช่อันนี้ปาก
ใช่เป็นรอย
อืม
แล้วไอ้ก้อนกลมๆใหญ่ๆนั้นก็เป็น จมูก ตอนนี้เราจะลงกันแล้ว เราก็ไม่รู้นะ ว่าไหนมีพิษไม่มีพิษ ไม่รู้อันไหน ไม่รู้อะไร
เอาเบา
ไม่รู้ว่าดอก
พี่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 
ๆเบาๆ
ไม่
พี่รอก่อนรอก่อน
ทุกคน ตอนนี้เราจะเดินทางกันไปต่อซึ่งเราอยู่สถานีที่หนึ่ง
อืม
อ่าเมื่อกี้ยังไม่ใช่สถานีที่หนึ่งนะอย่าเข้าใจผิด
เมื่อกี้คือหอสูงไว้ดูวิว
ใช่อันนั้นคือหอสูงไม่ใช่สถานที่ที่หนึ่ง อ่าที่นี่คือสถานที่ที่หนึ่ง เราจะเดินเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งกัน
โอ้สวยจัง เดี๋ยวทำไมเดินก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดเวลาเลย จ๋า
โอ้โหเป็นพุ่มลงนั้นเลย
อาไปเดินไปหาป้า
อ่ะปะ
อุ้ยเห็ด เห็ดพิษเห็นเห็ดไหม
ไหน
เด็กๆเห็นเห็ดเปล่านี่ไง เห็ดแต่ว่ามันเป็นเห็ดพิษนะ
ไหนแยก แยกออกยังไง เห็ดพิษกับเห็ดไม่พิษ
เห็ดพิษมันจะมีโคลนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเนี่ยมีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยชั้นใต้โคลนของมันอ่ะเนี่ย เนี่ย
ไม่อย่าไปจับ
ไม่ไม่จับค่ะเนี่ยเห็นไหม ชั้นมีโคลนเนี่ยเห็นไหม
ชั้นใต้โคลน
เนี่ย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 มันเป็นชั้นใต้โคลนของมันเนี่ย
อ่าทุกคนเห็นหรือเปล่า
อ๋อ
เห็ดพิษ
โอ้เห็ดพิษเต็มเลยนะครับทุกคน ห้ามแตะต้องต้องเช็ค
เชื่อแม่แม่ไปเก็บเห็ดตั้งแต่เด็ก เนี่ยป๊าดูดิเป็นนกจริงๆนะหันไปดู เป็นนกเลยอ่ะ
นะทุกคน เราเก็บเห็ดชนิดนี้ไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมนู่นน่ะ เหมือนนกเต็มเลย
เป็นเห็ดมีพิษ ดอกชนิดนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไป สถานีที่สองเรายังไม่ถึงเพราะเรายังไม่เจอป้ายของสถานีที่สอง
ทางนี้ไหมทางนี้ไหมลูก ทางนี้ทางนี้
ทางทางนี้พี่พี่โนโนตรงนั้นอันตราย
เห็นช่องไหมอ่า
อ่าเดินขึ้นไป
ปีนขึ้นไป
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสูงและชันนะ
โอ้โหเกลียวน้อยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย พี่จับดีๆนะแม่ไม่ได้จับมือด้วย กระโดดเลยเหรอโอ้โห
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางตามไปนะครับ ตรงนั้นก็ยังมีบันไดอยู่ ทุกคนลองหันไปดู อาจจะเป็นสถานีที่สองก็เป็นไปได้ค่ะอันนี้คือเราอยู่ที่สถานีที่สอง
นี่ที่สอง
ชื่อสถานีว่าสิงโตรวงข้าวนั่นคือต้นของมัน
อืม ตัวรวงค่ะ
ถ้าออกดอกมันจะคล้ายๆรวงข้าว
ทุกคนดูนี่
มันคือ
ใหญ่
มันคือกล้วยไม้ป่าแหละลูก ที่เรียกว่าสิงโตรวงข้าว
ใบไม้ป่าที่เรียกว่าสิงโตรวงข้าว
มัน ช่วงนี้
เอาออกไปไม่ได้ด้วยนะโดนจับ
ห้ามเอาออกจากป่า ช่วงนี้น่าจะยังไม่ใช่ช่วงออกดอกของมัน แต่มันสวยนะดูดิ
อ่าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ป่าที่อุดมสมบูรณ์
โอ้โห
ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้าสู่สถานีที่สอง ไหนรอยเท้าไดโนเสาร์
ไม่รู้อ่ะหาอยู่
รอยเท้าไดโนเสาร์
อ่ะทำไมไม่มีใครแล้วอ่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลบางทีก็มันสีแดงใช่ไหม
อือฮึ ใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ป่าที่ไม่ลึกมากจะเป็นสีม่วงแต่ป่าที่เข้าไปลึกมากๆอย่าง อย่างภูกระดึงหรือเปล่าคะ มันก็จะเป็นสีแดงๆม่วงๆเออแดงๆส้มๆ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเข้าถ้ำไปดูว่ามีอะไร ก็ตามเข้ามานะ เดี๋ยววันนี้จะไม่ให้พลาดทุกจุดเลยของถ้ำอืม ตรงนี้เป็นเป็นหลุม หินไม้
โอ้เป็นถ้ำจริง
เป็นพื้นถ้ำ
ๆทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ส่วน
ดูตรงนี้ดิ
ส่วนหนึ่งของถ้ำเดี๋ยวถ้าเราเดินทะลุออกไปก็จะย้อนกลับมาที่เดิม
พี่กล้าดูข้างบนหัวเรา
คนดูนั่นหุ่นหัวละ สวย ทุกคนนี่คือผาตะวันลับฟ้า
อืม
ทุกคนตอนนี้เราจะไปถ่ายรูปใกล้ๆ
น้องเมาเหรอคะลูก
อากาศมามาตอนนี้ดีนะ
อืม หินแมวน้ำเขาบอก
ใช่ใช่ใช่นี่ต้องมุมมองมุมนี้นี่
เขาบอกว่าหินแมวน้ำอ่ะพี่เก้าลอง
น้ำ
ลองดูดิมันเป็นหินแมวน้ำจริงไหม
เห็นไหม
เป็น
ไหนมุมไหน
นี่อันนี้ก็เป็นตัวอันนี้ก็เป็นหัว
อ๋อ
พี่นั่นอย่างกับคนเลยน้ำ แม่มองมุมไกลตรงนั้นดูสิ
แกมาถ่ายรูปกับหินแมวน้ำหน่อย
เอาถ่ายรูปกันถึงแล้ว
เหรอมันหินหน้าคนเหรอ
เห็น robot
ใช่
หิน robot
เห็น robot ใช่
คือคือยังไงคือ robot
ก็นี่ไงนั่นหัว robot นี่ไหล่ robot สองข้าง มันมีคนวาดภาพลงเพจ Facebook หิน robot
ทุกคนเราจะไปดูหิน robot ที่กัน
อะไรเกียว มามามาดูนี่
เห็นน้ำตรงนู้นไหมทุกคน เรามาอีกเกาะหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราก็ไม่ แล้ว ทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้เข้าเครื่องบินมานะ
นั่นเราต้องเข้าตรงนู้นหรือเปล่า
เราก็เข้าตรงนู้นมา
เราขึ้นทางนี้อ๋อขึ้นสะพานเชื่อมหิน
ก็จากตรงนู้นมันเป็นทางลัด
เราก็ลงทางนี้
ระหว่างแผ่นน้ำตรงนี้ได้
นี่ ขึ้นสะพานเชื่อมหินไป หินคิงคองพี่เก้า
หินคิงคอง
เห็นหรือเปล่าเห็นเหมือนตัวคิงคองไหม
ว้าวเห็น
เหมือนไหม
หน้าคิงคอง
เฮ้ย
ไหน ไหน
นี่ไงเอาเข้ามาดูใกล้ๆ
อ๋อ
คิงคองไง
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมีตัวด้วย อย่าไปจับนะอย่าไปจับนะ พอแล้วค่ะมันคือผุไม่อยากอยู่ตรงนี้นานมาก ไป
ตอนนี้เราก็ไม่อยากอยู่
ป้าจะถ่ายรูปให้ไหม
ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ ก้อนนั้น
พี่อย่าเดินไป
หินหิมะกะโร
ใช่
พี่กิฟต์เร็ว
นั่นมันมะพร้าว
โบกมือให้กล้องหน่อย ทำโอเคมากเลยนะ
ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปข้างล่างกัน ค่อนข้างที่จะเสียวนะเนี่ยตอนลง นี่เหมือนที่บ้านตรงนี้เลยให้ถึง
โอ้ สามสิบหรือห้าสิบฟ้า
ทุกคนเราจะพาชมทุก บอกบอกเลย มันจะเสียวแค่ไหนเชียว พอเราถึงสถานีที่สี่แล้ว ที่สี่จุดนัดพบ
เดี๋ยวพี่กาดู พี่กาดูในโพรง พี่ข้าวเห็นอะไรไหมเนี่ยโพรง
โอ้โห ถ้ำแล้วทะลุฝั่งนู้น
แต่กลิ่นอะไรวะ
อืมออกทางไหนอะ กลับทางเดิมเหรอ
กลับทางเดิม
นี่ไงตรงนี้ไม่ได้เหรอ
น่าจะกลิ่นน้ำเน่าอันตรายแฝงอยู่
เนี่ยก็ให้ออกทางนี้
ตอนนี้คือเราเนี่ยเดินทางไกลสุดๆ
เฮ้ยนี่ไง ป้าถ่ายรูป ทุกคนยังยังไม่ขึ้นช้างสีแต่ตรงนี้ก็สวย เห็นไหม โอ้
สถานีที่สาม
นี่ไง
หินกุมลัก
ป้าดู ภูมิภูมิมาลัก
อ๋อภูมิลัก
เห็นภูมิลักษณ์
เกลเกลมาดูนี่ก่อน
โอ้ โอ้แปลกนี่ไงพี่ก้าวดูมันเป็นหลุมๆนี่ไง ด้านหลัง
เห็นภูมิมาละ
เห็นไหม
เห็น
แปลกไหมธรรมชาติ
ไม่เคยเลย
ทำไมมันถึงเป็นรูๆอย่างนั้นน่ะ
มันเป็นรูๆนี่ไปดูของจริงดีกว่านี่ ไปดูของจริงดีกว่า
ตอนนั้นตอนนั้นนี่ไงที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เข้าที่แม่บอก
ใช่แต่ตรงเนี้ยให้ดูได้ไปเข้าไปดู
เหรอ หินมันแยกตัวออกจากกันนะเนี่ยลูก มันมีความสมมาตร
มันโดนน้ำเซาะแน่เลย
ไม่ไม่มันมันแยกออก
มันต้องไปตรง
เหรอ
ให้
นี้
ใช่มันมีความพอดีกันเนาะ
ให้มันสมมาตรกัน
เขาบอกว่ามันเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนั่นไงมันก็เลยทำ
ใช่ก็เคลื่อนตัวไง
ใช่แต่แต่แม่ก็พามาดูตรงนี้ก่อน
เกิดการเคลื่อนตัวของหินรู
โอ้ยป๊าป๊ามันสวยมากเลย
มีรูหิน
ป๊า
มีจุดต่างๆมีโพรงและมันจะแยกกัน
นี่ไง เห็นไหม
เกลมาดูแล้วเกล
เนี่ย เป็นการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนี่ไง เนี่ย แล้วมันก็เลยเกิดตรงนี้ไงพี่ก้าวดู เนี่ย ก้าวดู
ทุกคนวันนี้เราจะมาพาทัวร์ตรงนี้กัน
อ๋อ อ๋อหินสองอันนี้จริงๆก็ติดกันเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
มันแยกออก
เกิดการแบบแยกออกคือมันสมมาตรกัน
เคลื่อนตัวของเปลือกโลก
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหินก้อนอยู่ตรงนี้เลย พอประกบกันก็จะ
อ๋อ มุมนี้ อ่า จินตนาการ อันนี้เราจะไปต่อ ไปที่จุดไหนคราวนี้ จุดสุดท้ายละ
เราจะไปที่ หินช้างสี
เอ้ยเดี๋ยวรับก่อน
แล้ว เราไปที่หินช้างสีของจริง
ใช่
ตอนเดินรถก็มีครับ หินหินก็มีเต็ม
เย็นอ่ะ
แต่ลักษณะก็ไม่เหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเหรอเนี่ย
ก็แม่บอกมันจะ เดินทางไป
เหนื่อยไหมครับ
เห็นไหมคะ
แม่ครับ
ไม่ครับ
ยังไงเห็นช้างสีเห็นไหม
โอ้โหที่มาของหินช้างสี
ช้างมาสีจนมาก่อนตรงนี้เหรอ รู้ไหมทำไมมันถึงชื่อช้างสี
ทุกคนตอนนี้เรามาถึง
จุดไคลแม็กซ์
หินช้างสีแล้วจุดสุดท้าย ตรงนี้ก็จะแบบเปื้อนโคลน
เขาบอกว่าเปื้อนโคลนแถวเนี้ย
อืม
มันลักษณะเหมือน ช้างอ่ะโดนขี้โคลนแล้วมาเอาถูโคลนออกจากตัว อะไรประมาณเนี้ย นี่เห็นไหม ช้างอาจจะเอาหลังมาถูอะไรอย่างเงี้ย เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เป็นหินทรายขนาดใหญ่ สีขาวแทรกสลับด้วยเห็นไหมเขาบอก
แม่ แม่แม่บอกว่าจะพาน้องมากินเห็ดสุดท้าย
อ่ะได้สิ
นั่นบ่งบอกว่าเรานั้นหินนั้นสูงจนถึง คนตอนนี้เราจะเดินทางกลับไปที่ลานจอดรถ
แต่เป็นคนละทางกับที่เรามาใช่ไหม ทางนี้เป็นเหมือนเราเดินป่าเลยนะ